นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นินดายะ นัปปเวเทยะ นะอุณนะเมยะปันดิโต โลภังสหมัจฉริเยนะ โกทังเปสุนิยัญจะ ปันเดยาอาติณบัดนี้ อาตมภาพจักแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามนัยยะแห่งพุทธศาสนสุภาษิต ซึ่งได้ ยกขึ้นเป็นบทตั้งในเบื้องต้นมีใจความว่า ภิกษุ ไม่ควรหวั่นไหวเพราะนินทา ได้รับการสรรเสริญ ก็ไม่ควรเหิมเกริมใจ พึงบรรเทาความโลภกับความตระหนี่ ความโกรธ กับความส่อเสียดเสียให้ได้ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ใจความสำคัญของ พุทธศาสนสุภาษิต ย่อมบ่งบอกถึงคนในสังคม ในครั้งพุทธกาล 2,500 กว่าปีมาแล้วเป็นฉันใด ปัจจุบันนี้ แม้กาลเวลาจะผ่านไปนับพันๆปี กิเลสของมนุษย์ก็ไม่ต่างกัน คนเราก็ มีทั้งความโลภ ความโกรธ ความตระหนี่การส่อเสียด ไม่สิ้นสุด สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมองเห็นแล้วว่า ความโลภเป็นภัยใหญ่หลวงของมนุษย์ ที่ใดก็ตามมีความโลภ ที่นั่นก็จะมี ภัยเกิดขึ้นทันที เปรียบเสมือนกับ เหยื่อที่ ล่อจระเข้ ล่อสัตว์นานาชนิด ล่อปลา สารพัดอย่างที่ถูกเหยื่อคือความโลภเนี่ย ล่อเข้าไปให้ ฉก ให้แย่งชิง ความโลภที่ว่านี้ได้แก่อะไรบ้าง ทรัพย์สินเงินทองข้าวของ ที่เป็น ทรัพย์ภายนอก มนุษย์อยากมีเงินเขาก็เอาเงินมาล่อ อยากมีรถเขาก็เอารถ มาลวงอยากมีบ้านเขาก็เอาบ้าน มาหลอกทั้งล่อทั้งลวงทั้งหลอก อยากจะมีอะไรเขาก็เอาสิ่งนั้นแหละมาให้ เมื่อได้แล้วก็ ลุ่มหลง พอลุ่มหลงก็เกิดความสำคัญตัวเองผิด อยากได้ต่อไปอีก อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนอยากได้ในทางที่ผิด ความโลภนี้เป็นภัยใหญ่หลวงของมนุษย์ ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกภาษาทุกเผ่าพันธุ์ มนุษย์ทุกคน เกิดมา ก็ย่อมมีความอยากมีตัณหา มีความรู้สึกว่าฉันไม่พอ ฉันจะต้องได้มากกว่าเธอ หรือฉันจะต้องได้มากกว่านี้ แม้บางครั้งมีการแบ่งปัน มรดกของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ถ้าแบ่งไม่เท่ากันหารไม่เท่ากัน ก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาหรือบางคนอาจจะโลภอยากได้ สัดส่วนที่เป็นของน้องมาเป็นของตนเอง สัดส่วนที่เป็นของพี่มาเป็นของตนเองแต่เพียงฝ่ายเดียวอาจจะลักลอบปลอมลายเซ็น อาจจะล่อลวง ว่าจะไปลงทุนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้ได้กำไรที่มากกว่า แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ความโลภได้ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความโลภได้เกิด ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างสายเลือดพี่น้องกัน ฟ้องร้องกันขึ้นโรงขึ้นศาล ความโลภนี้เป็นภัยใหญ่หลวงจริงๆท่านสาธุชนทั้งหลาย คิดดูให้ดี ระหว่าง สมบัติที่เราได้มา กับความเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยอะไรจะสำคัญ ได้มาแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไร ความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้ต่างหากเล่า จะทำให้เกิดความเบาใจสบายใจระหว่างญาติ หลายคนที่คิดจะเอารัดเอาเปรียบคนอื่น มักจะยืนกระต่ายขาเดียวว่าฉันต้องได้มากกว่าและหาวิธีที่จะเอามาให้ได้ การได้ของเขา เป็นการได้ที่ ไม่มีความยั่งยืน เป็นการได้ที่ไม่ปลอดภัยเพราะจะมีคนมาแย่งชิงกลับคืนไปอีก ฉะนั้นความโลภเป็นภัยใหญ่หลวงจริงๆ ท่องจำเอาไว้ในใจให้ได้ให้ชัดเจน โปรแกรมเอาไว้ในสมองของเราว่า ความโลภเป็นภัยใหญ่หลวงของชีวิต อย่าคิดโลภ เอาของใครมาเป็นของตนหรืออย่าคิดโลภเอาเปรียบใคร อย่ามองเห็นทรัพย์สินสมบัติ มีค่ากว่าความเป็นญาติพี่น้อง ในสายเลือดเดียวกัน ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสอนย้ำ 2,500 ปีมาแล้วธรรมะข้อนี้ก็ยังทันสมัยอยู่เสมอ กับกิเลสของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ประการที่สองก็คือความ ตระหนี่ท่านทั้งหลาย ความตระหนี่นี้ ก็เป็นภัยใหญ่หลวงที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจกับมัน บางคนมีทรัพย์ บางคนมีความรู้ บางคนมี เครือข่าย ที่เรียกว่า connection บางคนมี บุญวาสนาบารมีแต่ไม่ช่วยใคร ฉันจะอยู่ของฉันอย่างนี้คนเดียว บางทีศิษย์กับอาจารย์ พ่อแม่ญาติพี่น้อง กลัวแต่คนอื่น จะนินทากลัวแต่คนอื่นจะว่าร้าย จนกระทั่งตายไปแล้ว ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไร จากคนผู้นั้นก็มี ตระหนี่ในที่นี้ก็คือตระหนี่ ทั้งทรัพย์ ทั้งบุญบารมี อำนาจวาสนาบารมีที่มีอยู่ ก็ตระหนี่ไปหมด แทนที่จะพอกพูน แค่ขยิบตาเอ่ยปากนิดเดียว เขาก็สามารถที่จะ ยืนขึ้นมาอ้า ปาก ลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็เป็นพระคุณอันใหญ่หลวงกตัญญูกตเวทีก็จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ ตั้งตัวได้เพราะการช่วยเหลือของท่านผู้นั้น อาตมาภาพได้ยิน เรื่องราวหนึ่ง นั่นก็คือบุคคลที่ ขายข้าวแกงให้กับเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีเงินไปโรงเรียน ทุกเช้าเด็กคนนี้ก็ขอน้ำข้าวแกงราดข้าวแกง ไม่ได้ขอเนื้อนะขอน้ำ แต่ลุงที่ขายข้าวแกงนี้เห็นว่าเป็นเด็กยากจนอนาถาแต่ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจไปโรงเรียนทุกวัน ก็เลย แอบซ่อนกลับเข้าไปด้วยเด็กผู้นั้นจบการศึกษาแล้วก็หายไป แล้วก็ไปเรียนหนังสือ จบ จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็ไปทำงาน เป็นคุณหมอ เขาก็ยังสำนึกบุญคุณ ในช่วงระยะเวลาที่เป็นเด็กอนาถายังไม่มีทุนการศึกษาเนี่ย ว่าลุงคนนี้เคยตักข้าวแกงให้เขาราดข้าวแล้วก็อิ่มท้องไปเรียนหนังสือ วันหนึ่งคุณลุงป่วย เข้าโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาล รักษาจนกระทั่ง วันหนึ่ง ป่วยหนักต้องผ่าตัด เมื่อผ่าตัดรอดปลอดภัยเสร็จ ก็เลย หมอก็ยื่นบิล ทางโรงพยาบาลก็ยื่นบิล ให้คุณลุง ปรากฏว่ามีค่าใช้จ่าย 300,000 บาท คุณลุงก็ตกใจเพราะว่า ขายข้าวแกงไม่มีเงินเก็บเลยแต่ละวันแต่ละวันสงเคราะห์คนนั้นสงเคราะห์คนนี้ เด็กๆยากจนก็เวียนไป แต่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันจะต้องเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่จะต้องจ่ายทันทีก่อนออกโรงพยาบาล แต่มีคำสลักเอาไว้ข้างล่างเล็กๆว่า เงินจำนวนดังกล่าวนี้ ได้จ่ายแล้วโดยนายแพทย์คนหนึ่ง ระบุชื่อว่าชื่อนายแพทย์คนนั้นลุงเองก็ตกใจเพราะไม่รู้จัก ในที่สุด คุณหมอท่านนี้ก็ มาบอกคุณลุงมากราบสวัสดีคุณลุงว่ากราบขอบพระคุณนะครับคุณลุงที่ทำให้ผมได้ เป็นหมอได้รักษา ชีวิตคุณลุงและได้ตอบแทนพระคุณอันใหญ่หลวงที่คุณลุงช่วยชีวิตผม แม้จะเป็นข้าวแกง มื้อหนึ่งไม่กี่บาทแต่มันคือชีวิตทั้งชีวิตของผม คำขอบคุณนี้บ่งบอกให้ลุงได้รำลึกถึงว่าครั้งหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งตัวเล็กๆ ไปขอข้าวแกงถือไปโรงเรียนทุกวัน และคุณลุงก็บอกว่ามารับข้าวแกงได้ทุกวันทุกวัน ไม่ต้องเป็นห่วง คุณลุงไม่ตนีและไม่ได้เป็นเด็กคนนี้คนเดียวเท่านั้นเด็กคนอื่นๆคุณลุงก็ช่วย เห็นหรือยังว่าความไม่ตระหนี่เพียงเล็กน้อยเนี่ยมันมีค่ายิ่งใหญ่ เพียงใด ต่อจิตสำนึกของผู้คน แม้แต่ข้าวปลาอาหารที่ญาติโยมใส่บาตร แก่ลูกพระลูกเณรตอนเช้าโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆตื่นเช้าขึ้นมา มีกับข้าวถุงหนึ่ง ข้าวทัพพีหนึ่งตักใส่บาตร พระเณรก็รอดวันนั้น ทุกเช้าก็จะเห็นคุณยายแก่ๆ ออกมาใส่บาตรกับหลาน สามเณรตัวน้อยๆก็เดินรับบาตรไป สามเณรก็จะต้องสำนึกในพระคุณในบุญคุณ ของคุณยายแก่ๆเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปเยี่ยม ที่โรงพยาบาลให้ศีลให้พร ให้เกิดกำลังใจขึ้นมา ความไม่ตระหนี่มีหลายระดับด้วยกัน ทั้งไม่ตระหนี่ทรัพย์สินเงินทองไม่ตระหนี่น้ำใจไม่ตระหนี่วิชาความรู้ ถ้าเราไปหาทนายความ เราจะต้องจับเวลาค่าปรึกษาทนายความ คิดเป็นเงินเป็นทองเป็นเวลา ค่าปรึกษาหมอ ก็คิดเป็นเวลาเช่นเดียวกันหมอบางประเภท ค่าปรึกษาต่างๆเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น แต่ว่าบางคนคิดว่า ช่วยเหลือคนที่ลำบากยากจน เป็นทนาย ความคนจน ก็ทำให้เกิดความ รู้สึก สำนึกในพระคุณนั้นๆว่ารอดพ้นมาเพราะว่า ข้อคิดดีๆจากท่านเหล่านี้ คือไม่ตระหนี่วิชาความรู้ไม่ตระหนี่ น้ำจิตน้ำใจ นี่ก็ เป็นคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อสังคม ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงเอาไว้ชัดเจนว่าความตระหนี่นั้น ก็เป็นภัยใหญ่หลวงอีกเหมือนกันสำหรับชีวิต ฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันในสังคม ให้เราทั้งหลาย แสดงน้ำจิตน้ำใจไม่มีทรัพย์สินสมบัติ อะไรก็ตามก็อย่า แห้งแล้งน้ำใจอย่าตระหนี่น้ำใจไมตรีจิตรอยยิ้ม คำทักทายถามสุขทุกข์ อย่าทำหน้าบึ้งหน้าตึง อย่าทักทายคนอื่นด้วยการจับผิดจ้องจับผิด อย่าเมินเฉยเฉยเมยทอดธุระ แสดงน้ำใจไมตรีจิตเมื่อเขาได้ ดิบได้ดีเมื่อเขาได้ รับการยกย่องสรรเสริญเป็นน้ำใจที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ประการต่อมาก็คือ ความ โกรธ ท่านสาธุชนทั้งหลายความโกรธ ก็เป็นภัยใหญ่หลวง ของชีวิตเช่นเดียวกัน เราทุกคนเนี่ย มีเหตุที่จะให้โกรธกัน มากมายก่ายกองแต่เราไม่โกรธ นั่นเป็นเพราะว่าเราเข้าใจ ว่าความโกรธนั้นเป็นภัยต่อชีวิตทั้ง ชีวิตเราเอง ทั้งชีวิตของเขาเอง เช่นโกรธกันปั๊บก็เป็น ศัตรูกัน โกรธกันปั๊บ สิ่งแรกที่ได้รับก็คือ เลือดฉีด หัวใจเต้น อาจจะช็อกได้ง่ายๆถ้าโกรธแรง โกรธกันปั๊บนอนไม่หลับโกรธกันปั๊บก็หาทางจะแก้แค้นเอาคืน เหตุในการโกรธนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำเสียง อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าใจกันผิดอาจจะเป็นเพราะว่าการถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกใส่ร้ายป้ายสี เรื่องที่ไม่เป็นจริงก็จะทำให้โกรธให้เกลียดกัน ความโกรธตามมาด้วยความเกลียดความเกลียดตามมาด้วยความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นและแก้แค้นคืน มันจะตามมาเป็นทอดๆเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นปัจจัยการ คือเป็นลูกโซ่ ลูกโซ่ของความ โกรธเนี่ย มันมีพละกำลังยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดเกิดสงครามได้ ความโกรธเนี่ย ฉะนั้นความโกรธที่เราได้เห็น ว่ามนุษย์ ของเราสามารถที่จะก่อสงครามได้ ทำให้เรามองเห็นว่าความโกรธไม่ต่างอะไรกับลูกระเบิด ระเบิดเล็กๆเป็นระเบิดปรมาณูก็ได้ เป็นไฟเผาไหม้บ้านเมือง ทั้งเมืองได้ ความโกรธคือไฟคือฟืนคือไฟ นั่นแหละมันอันตรายแค่ไหน เราเห็นไฟไหม้ภูเขา เห็นไฟไหม้เมือง อย่างเช่นที่ LA บ้านเมืองผู้คน วอดวายไปเป็นหมื่นๆหลังคฤหาสน์ราคาร้อยล้านพันล้านเนี่ย ก็วอดวายไปกับเพลิง ที่โหมกระหน่ำซ้ำเติมลงไปด้วยแรงลม ความโกรธก็เช่นเดียวกันสามารถที่จะทำให้คนที่โกรธกันเนี่ย ประทุษร้ายกันเหมือนกับไฟเผาไหม้ภูเขาทั้งลูก ทำลายทรัพย์สินสมบัติได้ทำลายชีวิตได้ทำลายธุรกิจการงานกันได้เพราะโกรธกัน ฉะนั้นคืนดีกันเนี่ยอภัยกันเนี่ย เป็นหนทางที่จะทำให้เราปลอดภัยทั้งคู่ ปลอดภัยทั้ง สองฝ่าย สงครามก็จะไม่เกิดขึ้น เป็นมิตรที่ดีต่อกัน เมื่อไหร่เมื่อนั้นสันติภาพก็จะเกิด สันติภาพมาจากอะไรมาจากมิตรภาพที่ดีต่อกันมิตรภาพมาจากอะไร มาจากการให้การพูด ยกย่องชื่นชมสรรเสริญ มิตรภาพมาจากอะไรมาจากการ ช่วยเหลือเกื้อกูลบำเพ็ญประโยชน์ต่อกัน ทั้งในยามยาก ก็ไม่ทิ้งกันยามดี ก็อุ้มชูกัน แล้วก็ประพฤติอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลายท่านเรียกว่าการสงเคราะห์ เป็นสังคหวัตถุในทางพระพุทธศาสนา ถ้าไม่เชื่อท่านก็ลองไปพูดดู ว่าการพูดให้คนเจ็บใจกับพูดให้คนดีใจปลื้มใจเนี่ย ผลที่ได้รับออกมาเนี่ย จะต่างกันอย่างไร คิดดูให้ดี ฉะนั้น การให้จึงเป็นการผูกมิตรที่ดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ยังมีธรรมะอีกข้อหนึ่งที่มีความสำคัญมาก นั่นก็คือ ความส่อเสียด ความส่อเสียดนี้ เป็นภัยใหญ่หลวงของชีวิตเช่นเดียวกัน บางคน ไม่มีอะไรจะทำ ก็พูดส่อเสียดพูดเสียดแทงพูดใส่ร้ายให้ร้ายคนอื่น ปากกาที่มีอยู่ในมือ ก็เขียนเสียดแทงใส่ร้ายคนอื่น ปากที่มีอยู่ ก็พูดใส่ร้ายคนนั้นคนนี้คนโน้นจนกระทั่ง เกิดการเกลียดชังผู้ใหญ่ชังผู้น้อย ผู้น้อยก็ ขัดขืนผู้ใหญ่ ในที่สุดไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากการส่อเสียดนั้นสังคมก็ ส่วนเซ นั่นเป็นเพราะความสนุกปาก ของคนที่ชอบส่อเสียด ใส่ร้ายป้ายสี นินทา ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงสั่งสอนให้เราทั้งหลายเนี่ย บรรเทาความโลภบรรเทาความตระหนี่บรรเทาความโกรธ บรรเทา ความส่อเสียด และก็อย่าหวั่นไหว ในเรื่องของ การนินทา และอย่า เหิมเกริมอย่าทำใจให้เหิมเกริมเมื่อ ถูก คน ว่าร้ายอย่าหวั่นไหว ในนินทาอย่าเหิมเกริมเมื่อ ใครเขาสรรเสริญเรา ให้มองเห็นว่านี่คือโลกธรรมได้ลาภ เสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สุขทุกข์ปรากฏนินทาสรรเสริญเนี่ย เป็นของธรรมดา อย่ากระวนกระวายหวั่นไหว ต่อนินทาที่มันเกิดขึ้น คนเราเนี่ย รักกัน ผิดก็เป็นถูกชังกันถูกก็เป็นผิด ถ้าไม่รักกัน อะไรอะไรก็ผิดหมด เหมือนใส่แว่นตาสี ใส่แว่นตาสี แดงมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีแดง ใส่แว่นตาสีดำ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างฝนจะตกแล้วท้องฟ้าวันนี้ ทั้งที่แดดจ้าอยู่ ตาของเราทัศนคติของเราที่มองเห็นคนอื่น ในทางผิดๆเนี่ย เป็นทัศนคติที่ เลวร้ายที่สุดเป็นพิษเป็นภัย กับคนอื่นเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นแล้วว่า สังคมใดๆก็ตามไม่ว่าจะอีกกี่พันปีข้างหน้า นับจากสมัยพุทธกาลมาถึงวันนี้และนับจากวันนี้ ไปอีก 2,500 ปีข้างหน้า กิเลสของมนุษย์ก็ไม่ต่างกันหรอกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ โลกธรรมก็ยังจะมีอยู่ ความตระหนี่ทีเหนียวความโลภก็ยังจะมีอยู่ มนุษย์ยังโกรธกันอยู่ มนุษย์ยังจะต้องส่อเสียดใส่ร้ายป้ายสีกันอยู่ ทำอย่างไรล่ะ ท่านสอนให้เรา ให้บรรเทาสิ่งเหล่านี้ ตัดไม่ขาดก็จริงขุดรากออกไม่ได้ก็จริง แต่ให้บรรเทา มองเห็นโทษของความโลภ ความโกรธ ความตระหนี่ทีเหนียว การส่อเสียดใส่ร้ายเนี่ยมองให้เห็นโทษ เห็นโทษแล้วก็จะเห็นธรรม โทษนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดธรรม โทษนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดการบรรเทา โทษนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดการระมัดระวังเกิดสติ ถ้าใครอยากจะได้โทษ แสดงว่าคนนั้น ขาดสติ มองเห็นยาพิษแล้วไปดื่มยาพิษและยังเอายาพิษนั้น ไปให้คนอื่นดื่มอีก มันจะเสียหายกันไปทั้งหมด พวกเราทั้งหลายอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความผันผวนความไม่แน่นอนคลุมเครือกำกวม เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี มนุษย์สามารถที่จะล่อลวง โลภอยากได้ของคนอื่น เช่น call center สามารถที่จะทำได้หมดเลย มนุษย์สามารถที่จะ ฉก เอาทรัพย์สินสมบัติของคนอื่นมาเป็นของตน ทางตัวเลขตัวหนังสือทางธนาคาร ขโมยทรัพย์สินกันได้ง่ายหรือปลอมแปลงเอกสาร สามารถที่จะทำกันได้ง่ายมนุษย์ ของเราทุกวันนี้เป็นอย่างนั้น ถ้าเราเห็นความ ช่องทาง เห็นความโลภเป็นของดีเราก็ ฉกเอา อันนี้ก็จะเป็นโทษต่อเราเองต่อสังคมเอง ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมองเห็น สิ่งต่างๆเหล่านี้ว่า เป็นภัยใหญ่หลวงที่จะทำให้เรา มีพิษมีภัยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม พิษภัยเหล่านี้ ก็จะเป็นภัย ให้เกิดโทษ ไม่ใช่เกิดโทษแต่เพียงเราอย่างเดียวเกิดโทษ ข้ามภพข้ามชาติอีกด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดาเอกของโลก ไม่ได้สอนให้เรา เห็นแก่ตัวไม่ได้สอนให้เราเอารัดเอาเปรียบไม่ได้สอนให้เราโลภอยากได้ของใครหรือใส่ร้ายป้ายสีใคร แต่สอนให้เรา รู้จัก ยับยั้งชั่งใจ รู้จักบรรเทา รู้จักเอื้อเฟื้อเกื้อกูล แม้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ทรัพย์สินสมบัติภายนอก เป็นของหาได้ ถ้าความรักความเข้าใจยังอยู่ เราจะช่วยเหลือกันเกื้อกูลกัน เพราะฉะนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราทั้งหลาย ดังที่อาตมาภาพ ได้แสดงมา พระธรรมเทศนามีนัยยะดังได้แสดงมา ก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้